สบายดีเด้อพี่น้องอันเดียใจฟรีครับเผาแต่เท่าจะเอาว่าเท่าน้นอยน้อยนง้องเอาตูบี้นี่คันว่าเพิ่นเ <c oughs> พิ่นมักนี่เอาโบซ้ำนี่เอาบบความจริงเด้คันซ้าเบาตูบี้นี่คันว่าเพิ่นมักเ <c oughs> พิ่นอนปฏิวติว่าผู้สาวเท่านี่เพิ่นมักเจ้าเจ้าก็อเอาบบเอาบบความจริงเลิศถอดดินไบรูใบก่อนแน่นอนใบเออเบิ่งใบนอนดินใบเรื่อยแน่นอนใบดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขสุขคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเขาซู่ซของสาวลายคือก้าวดอม์มอนีสาลายกับอาพอม่พี่น้องมหาป้าคนหนึ่งเนาะผัวเพิินตายไปดุนล้ลเนาะเพิ่นก็เป็นแม่ม่เนาะแต่ก็อยากมีผู้คล้องอยากมีผู้ผาเห็ดผ้าสั่งผู้พาเห็ดไห้ไถหน้าเนาะเพราะว่าเพิินกัยังบบมีบ่มีผัวเนาะก็คือลูกเพิ่นเกิดจักจักคนเนาะพี่นอก็ไปฟังจากปากเพิ่นเลยเนาะสบายดีป้า ป้าดีป้าเดป้าสื่ออย่างนอป้านำอายุจากปีแล้วห้าสิบปีโอก็คือว่าตอนนี้นี่ทางครอบครัวอยู่กันจะคนป้าอยู่กับแม่อยู่กับแม่ลูกก็ขัไปหาเงินหาค้ำครอบครัวขัเพื่อได้ลูกืาครอบครัวรอบรีนชานคขนี่ลูกจะคุเจ้าน่ะสี่คนสี่คนแต่ว่าเป็นครอบครัวมันแล้ว แต่กกับโบเบิงแม่ขับไปไปได้ข้าวหางเงินหนักค่ะหางยุ่งเงินกันแลำเด็กหน่อยนะเขาผักที่เนื่องอะไรมากกัชื่อเขาชื่อน้ามีชื่อเขาชื่อน้ากินมอเจ้านะเป็นลำหน้าจ้างปีนี้ก็บชื่อเขาโอ้ดำหน้าชื่อเขาแล้วเจ้าบ่มีไฮมีหน้าบ่คือบ่ดลำหน้าชื่อเขากผูกลำโฉบเนี่ยมันหนักบ่มีผูกพาเห็ดทีแล้วผมมีลูกมีผัวนะโอ้บ่มีลูกมีผัวพาเห็ดเกันเถอะผูกลำโฉบนี่แล้วอย่างผมมีผูกพาเห็ดก็อึดคือเก้าว อาลำหน้าปีนี่ก็เพราได้ชิ้นขาใชิ้น้นาเนี่ยปวดตายได้สี่หปีเด้อโอ้คอบ่มีผู้อาวว่าน้อไปสีเอาทุกแง่อ่ะแตคือว่าครัวในตายสี่หปีแล้วพอตายนี่ลูกจักปีลูกนะเพาะเปิดไงไม่ได้ลูกจหนได้ลูกไทยลูกเคยไม่ได้อืมหากระดูกไทยลูกเคยไ่ได้แสดงว่าลูกใหญ่ไดแล้วเนาะไงไม่ได้บัลลังก์นิดหน้อยเนาะไงไม่ได้อืมหาลูกของผัวลูกของเมียไม่ได้แต่คือบ่มีผู้พาเหตุให้เหตุหน้าเนาะเพราะว่าลูกก็เป็นยากเฉพาคน เจ้าอยู่กับแม่แม่กับแม่กับเถาแล้วเนาะเถาได้เงากับหกชิปเจ็ดชิปแต่ละปีนี่ก็คือม่ไต้ไปหางานรับจ้างไปหารับจ้างเลยก็นี่การรับจ้างพระได้ชื่อเถาดีนะได้เงินมากก็ซื้อข้าวซื้อข้าวได้ก่อนรับจ้างวันเท่าใดนะวันเห็นวันกต่วันละน้อยวันวันนั้นแต่เชนวันมาอันนั้นกับวันนก้าวจะยากมาก หน้าเดี๋ยวมื่อหนึ่งนี่หน้าเออเขาเป็นวันกับวันละเชนนานอ่ะแล้วมื่อหนึ่งนี่ป้าได้จักหมัดมื่อหนึ่งได้ยุ่มือเด็ดเชนกว่ามือกันเน่ยและซื้อเป็นกระสอบบ่อขาวรวยเป็นกิโลเป็นกระสอบนะโอ้กระสอบนึ่งท่ายป้ากระสอบหนึงหกหกเชนหกเชนเป็นโอ้ยินได้จักมือบบบนี้ อ้าวจะกินเวลาย้ะเนาะลายเติบ์ยูมันโมลายขนป่านไหนได้เตอร์กับเดือนปลายได้บ่เตอร์กันเลยเดือนนึงยังมีโมลายข้นีกอ,อืมก็คือว่าอยู่มานี่โสดมาจากปีแล้วนี่จะเป็นโสวดโมลายได้เนาะสี่ห้าปีนี่ได้ <ผม S 2> หก<า>ปีกับตายกับหา้าปีหกปีทีกลับออบ้านแล้วโอ้ก็คือยังโบได้มีผู้ใหม่บ่เป็นยังไงมันลืมโมได้ดีกว่าเขาไม่เขาเอาเนาะ ว่าเจ้าเอ้ามันถุกยากถุกจนเลครับเอ้าเจ้าก็คือบุรีขีรีขีเลเข่าอ้ามันถุกเนาะคนถุกเข่าอ้าคนถุกคนยากเขาเสียอาวแต่เเขาก็ว่าบ้านเรานี่เใ็กแม่บ้านเราแต่บ้านอื่นก็ยุ่งมาเกี่วลายดอกนากระลำมันกระปูลำฉ่เนาะมันหนักมีผู้พาเห็ดถ้ามีผู้พาเห็ดมันก็บุดบ่ญยากประจายเนาะพอกยิ้มมุดกับใครแน่จับจุ้ยจับยอดเนาะมีผูกพาเห็ดนี่ขาดผูกนำพาเนาะ มีผูกพาเห็ดใช่ไหมนี่เราดินโยผู้เบาแค่กับเขาเอาใช่ไหมโตทุกเนาะโบเมนโบเมนเจ้าผูเอาเขาบ่บ่อเขาเอาคือนี่ตอนนี้นี่อยากมีครูมีคีงบ่อยากมียูันนาดมันบ่มีผู้เอาเปิดใจเนาะเปิดใจเต็มร้อยเนาะบบบนี้เต็มแล้วองนะอืมอยากได้อายุซ้ำได้ป้าซ้ำนี่บ่อซ้ำเบาตัวบี้ซ้ำนี้บ่อสบายดีเด้อพี่น้องว้ายนี่ซ้ำนี้บ่ หรือว่าอันยูเจฟี่เข่าเผาแต่เข่าจะเอาว่าขาหนึ่งหน่อยนึ่งนมนะบอสมมติว่าสำนองตูสำเบลตูบี้นี่คันว่าเพิ่นเพิ่นมักนี่เอาบอสัมนี่เอาบอวามจริงเด้คันสำเบลตูบี้นี่คันว่าเพิ่นมักเพิ่นปกติว่าผู้สาวเท่านี่เพิ่นมักเจ้าเจ้าก็เอาบอเอาบความจริงเลิศถอดดินไปรูไปก่อนแน่นอนไปเออเบิ่งไปนอนดินไปเรื่อยๆเนาะแต่นอาดินไปกับมือนี่ยกยังดินไปเรื่อยๆเนาะที่บ เขามักสีบปั๊บหรือว่าดอกกะดิ่งเเ่อยบติบวานอยวานุ่มบ่เถ่าติแล้วันเขาได้สิพีเได้เมิดโได้เดสวรรบ่เนาะสมมติว่าเจ็ดสิบหกสิบแปดสิบอยู่ประมาณหกเจ็ดสิบเดกโอ้คือกันป้าป้าสิฮับได้โบปอ่ประมาณนี้หรือว่ามักเบารุ่นลูก เอาความจริงมาวอาโรดไปที่เอาเนาะสั้งเนาะกับโอ้ตาลกัไปที่เอากับนุ่มเลยนะก็บแซนี่นี่มันได้ที่ไปทายให้แต่หน้าไร่จะเอาได้ซนี่เนาะผู้ดีแหงเนาะเ่าลายก็ง่ายกับเพิ่นอยากได้ัเอาพานมาเห็ดนานํำไ้โอนี่ก็แซนี่ก็พอดีถนาไว้เนาะเนาะเ่าลายกับายหน้าไรเนยเราสามซีนี่เนาะ ปานี่ประมาณสิบแปดเด้อนี่ยังบ่ฮอดเศรอ่ะตัวพี่แกโอ้สับหนีกันรังแข็งแห้งเนาะถามว่าเอาถ่ายอะไรกันถ่ายหน้าไร่กันเอาใบช้างเฉยๆอ้าวเย็นวายูเป็นมูคุยแบบว่าเป็นมูอ่ะเป็นมูชื่อเถ่าก็เถ่าโอ้แบบว่าย่านแบบว่าเถ่ายเไทยเห็นหน้าไร่ก็นอ้าวป้าแบบว่าย่านเถ่าเถ่าแต่เขียบแอลยังนุ่มนะว่ามันก็นุ่มย้อนได้แอว่ะเออแอลยังดีแอลซีจีแอลวันก็ดีย้อนได้แอลแล้วเยานแอลซีจีนะป้า มันจะดีอยู่หันได้แอมดั่งเหดหน้าดี่มดเลเนาะบ่าางคนนี่เฒ่าเลยเจ็บหลังเจ็บแอวเด้อบางคนเหดหน้าไรเนาะยังยงกับความหมายของมันป้าสิดีเหดหน้าไดเนาะเฒ่าเลยเอาไปเสียหมดเพราะว่าจะได้คนหนึ่งนาแล้วพอมีเหตุปิดอยากเนี่ยนี่จะคือว่าจะอยากขึ้นเต่าเนาะคือว่าเฒ่าหรือว่านมแต่ว่าโมว่าชิเฒ่าชิดนมแต่ว่าการหาเงินเรื่องหาเงินหาข้ามเนี่หาบอกเก่งกระลับได้แม็นโบ ขอแต่ว่าเห็ดหนเห็ดหน้าไพ่เห็นเห็ดหน้าบอกเห็ดหน้าไม่ว่าพอเลี้ยงเขาได้อยู่บ่พอเลห็ดได้แน่นอนเถ่าโยเอามางั้นกันเถ่าหรือบ่บ่อายุประมาณใดแต่ป่าอยากอยากได้ลองว่าบังดูเอาจะมักซ้ำได้撒ว่าดูได้คนเบิ่งเถื่อแบบพูดคนกำลังเบิ่งอยู่นี่บัดมักเจ้าบัดเจ้าบอกว่าบ่มักแค่จรใดแต่ลองว่าเบิ่งว่าเจ้ามักอายุประมาณใดผู้ใจตัวเอง เจ้ากะเถ้าด้ว่ากัญญาอยากไล่เถ้าน้อยนุ่มกับว่อยากไล่เด้เนาะว่ามันเถื่อนมีคนเด้มกับมีอย่างเอฟซีเด้มักเหมนป้าเดียวกันหาป้าได้ว่าเถ่าก็เป็นยังวะสาวเท่ากับว่าไวที่เดเพลงเขาก็ยังแต่งมาแต่งอยู่มันเคยมีได้เนาะเคยมีเาวนุ่มกับเอาไปแจกใครมากได้เนาะแมนเลย ัดบสมมติว่าคนอื่นว่าเถาว่าสำหรับตาเพื่อนบัดแห้งเถาแห้งงามแบบแต่มปากเผ่าเถาวต่มปากเผ่าแห้งแกลี้ยงมันเถื่นคิดแบบนี้เด้อล้วแบบเผ่ามันเนี่ยแล้วแบบเผาโอ้มันแบบคือบ่แต่ว่าคนที่มันเถาวอันเ่าแบบ่อแย่แบบว่าบางคนแบบทานยังนมทากับเอ้าอืมบ่บางคนบัดมักมักผู้สาวเถามักเมียเถาวเลยแบบว่ามันเอาใจเก่งเมียน้อยบัดมัดกัเขาเมียน้อยบัดที่คาดเอาใจ คนนั่นมาหมักป้านี่ประมาณสามสี่ซีซนี่ป้ากระชับได้ปะครับไร่ได้ทำเขาับไล่เนาะกครับเพาไล่เขากระชับเขาได้โอ้ทำเขาไล่เนาะโปรติหน้าตาบ่แต่อายุน้อยนี่แต่ว่าหน้าตาบ่โลนี่กะฮับแม่นบ่เอาก็ดิ่นไปเรื่อยๆก่อนโอ้ต้องแบบว่าเรื่อยๆคุณนะเนาะต้องดิ่นไปเรื่อยๆแต่ว่าหม่ยถึว่าหมักปั๊บปรับด้วยกระดิ่นไปเรื่อยๆต้องล่มกันไปก่อนเนาะล่มกันไปก่อน ห,ห,หลานลาวไปกอ <with> ่อนเนาะไปก่อนเนาะดไปเรื่อยๆเนี่ยกันว่าเป็นผู้เบาวนี่มักเผดผู้เบาลูกติดบ่อหรือว่าบ่มีลูกเแบบจังไดมักเป็ว่าคันว่าลูกเป็นเหมมีลูกติดก็มีเนาะขางคนว่าหับได้เบิดบ่อมีลูกบ่มีลูกก็หับได้เบิด์ตหับได้ได้คำว่าเฮามักคำว่าห่อมักเออเ้าเย็นว่าดินไปเรื่อยเข้ามาเย็นว่ามักอยู่แต่ว่าเรามีลูกติดนั่นะลูกติดก็เอาแต่ติดใจเ้ามักแล้วเนาะโอ้ห้ามหมักมันก็เอาไล่ข้ากันแล้วคืว่าถ้สมมติว่าเพิ่นมีลูกน้อยนี่แบบว่า พอห้างพอหมายไปว่าป้าเมียมาใหม่ๆลูกยังน,น้อยๆพามาน,น้่นี่เจ้ากาสีเลี้ยงลูกน้ำเพลินบอกเลี้ยงลูกสมมติว่าแบบว่าเ <c oughs> <ๆ>พลินเลิกกับเมียเพลินแต่ว่าลูกเพลินติดเพลินเดี๋ยวเอามาน,น้่มหนิ <c oughs> อาจจะติดใจมากนี่ไล้ติดใจอาจจะติดใจเขาฟังแน่นอนแต่เขามักจะเอาไล่ให้กันแล้วอันอันเรื่องลูกนี่บ่เป็นปัญหาเนาะ<ม>ขอ<ม>แต่ว่ามักพอเนาะลูกเพลินลูกโตกะ มันจะคือการแน่นแน่นมักพอต้องมักลูกมันน้ำมัแต่พอกับได้ให้เราแน่นเป็นพวกกินดีๆน้ะป้าเนาะที่คิดใจเ้ามักกันได้น่ะสีหักแต่พอบบได้เนาต้องหักลูกน้ำเนาะก็คือเป็นโสดมากนี่ก็หาหกปีแล้วเนาะก็คือว่าผู้บ่าวน้ำบ้่นแบบว่ารุ่นกับเจ้าเนี่คือแบบโบมีภัยมาาลาโยมมาหนักเขาค่ะ เบาน้านเได้นาน่ไมนาสนเจ้าบลมเขาบ่บเขาแบบบชนหน้าแบกอยู่ายอยู่านได้ก็มาบ้านอื่นที่นําทาัแบ้านบ่อแบบเบางเตือาเดียว่าเพื่นอาเจ้างามในกบกาบเจ้ากัมี่ตัวเตงตัารเบงเือผูบาแบบภูบาบ้านเฮานเพื่นกับก้ก้าลินบก้าลม้ขา้าขาดินขามขามเนะขามได้ขามักไดข่าวาลม โอ้ยงามปานนี้ไผสิบ่มักจกนเพิ่นบ่กล้าเว้านําหั่นนะถ้าเป็นผู้ว่าฟังไทยนี่ก็มักสิเว้าผู้วาฟังไทยนี่สิมาเห็นหน้าบ่โอถาสิมาเห็นหน้าอยู่บ่คือว่านิ่นประเด็นนี่คือแบบเอาคนที่แบบว่าคาดให้ไถหน้าได้เนาะเออถ้าให้ไถหน้าได่เน่ครอบครัวเฮาเนาะเฮาจะเฮ็ดแบบนั้นเนาะอื ทำแบบคือบ้านอื่นบ้านยังเออแว่อรอายุบ้านนั่นบ้านนี้ใครเน้ข่าวชิบูมาเอ็เนาะอยู่เมืองลาวเนาะเพื่อน้นั่นแใครน่บ้านอื่นบ้านนั้นบ้านนี้ยังวะผู้ชาวบ้านด้ยชาวบ้านโคกอันนี้ไทยเนาะอันนี้อยู่ไทยผัว่าเขาบูมาว่ามีแต่เขาจะไปน้ำเข่าเท่านั้นแนาะเอาไปแด้วนี่จะไปน้ำเข่าแล้วพผืเช็ดน้าว่ะดิเออนั่นแน่นยังว่านึ่งวันแล้วทำแบนเออบ้านอื่นบ้านยังไปเออคืออยู่บ้านอื่นบ้านยังไปนะแมกแมกเพรว่าบ้านอื่นบ้านยังไปนะ นนมึงไทยนี่โยมอยากมาโยมไปก่นนะอนได้แน่เนี่ยองคำออกไปน้ำขาวขาววาวๆได้แบบนี้นคนไ<บ>ทยเนาะยแบบบนนั้่คนไทยเนาะคนไทยแบบนั้นได้คำแบบบ้านอื่นมันยังไปแจ้งเลยแบบมีูุมีเต่ากัเอาไปทิจเจ้าเขามักแล้วที่เจ้าเขามักอะแล้วต่นนั้นที่กันนั้นบ้านเขาก็คือกันนั้นที่เจ้ามักอะเอาได้ยังกันเน ม่เพิ่นกับเปไล่งัวผมเนาะคือมีงัวจากโตนะงัวจากงัวน้ำเพื่อนในชามที่โตอ๋องัวจากพั้นล่ะงัวลูกงัวเต่าบ่งัวลูกงัวต่อเนาะลเดี่ยวไหนลูกอืมลาเ่วไหกับเจ้าอยู่กำยานเนคือเจ้านี่ยมันไปเฮ็ดเวียกงานอยู่ใส่เชือบ่ไม่ได้ปะกี่ไปยี่เล้าสักกี่ผมไปเพราะวันนี้ไม่ได้ตายไปยุ่งไปหาเงินอยู่เมืองไทยอยู่บ้านเฮ็ดจังใช่หาเงินหาค้าจังไหนอยู่บ้านกะหา ลำไม่ลำหน้าแน่นอยู่บ้านก็คือว่าอยู่บ้านอาชีพคันว่าย่ำหาย่ำหน้ากับเมนไปหารับจ้างดำหน้าลูกก้าคันว่าย่ำเกี่ยวข่าวกับเมนเกี่ยวข่าวบ่เกี่ยวข่าวเนี่ยย่ำเกี่ยวข่าวก็ไปหารับจ้างบัดย่ำแรกด้ส่ย่ำแรกคือแบบมีกับหาย่ำเนี่ยผู้ชากับหาของยูของกินเนามากินนี่แหละไม่ได้หาขายขายขนมไม่ขนมันกับไม่ได้ไปก็คือหน้ากับมีแต่ว่ากับไปแม่นี่ดอกไปกันไล่ลายบัดหาบลไหลบัดเนี่โอ้ยนักเนาะหาบลไหลวัดเนาะ ไล่ลายกัหฮาโบไลคือว่าแบบว่าเอามากินนําเด็กหน่อยนี่ไล่อยุ่ไปหานะนี่วัดชาวไปหาไปขายไปไล่เป็นโชบเป็นคริ่งกระโชบพอนีนะวัดหามาโไลได้มาหน้อือแต่วันบบค่อยหามบ่ะค่อยหามเนาะแบบว่าเห็ดแนวอื่นนั่นเห็ดนักกับแนวใครแน่เห็ดแนวอื่นลำให้ลำหน้าไปนะเออได้อยุ่แบบนั้นนี่วัดเข้าบัดหาบานเนี้ยแอ้ไงกันยอนนักบ่ได้เนาะเมนนะ นักโบราณนั่นแบบมันเห็ดมาขามาขายกัใช้รถใช้ยังใช้ักจักเนาะเนาะใช้รถจักรจักได้ครูได้ครีงเนาะพอมาเห็ดเวี้ยเห็ดงานซอยพอได้พาเห็ดอีกแล้วกินนยุ่ค่ะมีผู้พาเห็ดนะแต่ว่าขาดคนพาเห็ดพาษางเนาะรถกับมีคันเดียวตอนนี้เราไม่มีงัวมีควายละมีรถคันนดียเนาะพี่น้องเนาะเคืนขาดคนนำพาเนาะคันว่าผู้บ่าวผู้แพทผู้บ่าวสำน้อยหรือว่าสำใหญ่เนาะผู้บ่าวุ่งผู้ห่างผู้ใหม่ มีกันสายก้อนเลยเนาะอ่ะฝากบอกเพื่อนรู่สมุทรเรามีผู้บาวเบิร์อยู่นี่บ้านอื่นบ้านยางไปแล้วเวีดอยู่บ่บ่จือแด้วคำภูเบิร์เนาะการศึกระมาณนี้เนาะกันว่าผู้ใดแบบว่าสนใจเนาะสนใจซื้อยังนะจ๊ะปานป่านน้ำบ่ป่าน้ำนอกจากสามารถติดต่อเขามาหาสาหรายได้เนาะหรือว่าทางเบ้าตัวบี้คนเนาะก็จะเป็นสะพานหักให้เพื่อนเนาะก็คือว่าอยากให้เพื่อน มีผูพาเห็ดพาสางผูนำพาครอบครัวนะว่าเพิ่นกะเป็นใหม่มากกะหาฮกปีเละลูกเต่าเพิ่นกะต่างคนกะต่างไปมีครอบครัวแต่ว่าแม่กะเถ่าทั้งทั้งป้าเพิ่นกะบบมีผูนำพาเนาะกะอยากได้คนมาพาเห็ดไ้ไทยนาเนาะอายุสามสี่สิบกะได้แต่ว่าหกเจ็ดแปดสิบเนี่ยบัวเนาะบอวได้ว่าไทยนาม่ได้เนาะเดี๋ยวจานว่าฮกเจ็ดสิบกั เห็นหน้าเห็นหน้าได้ก็เอาว่ะถ้าว่าเห็นหน้าเห็นหน้าได้ได้เนาะนี่ว่าถ่ายอะไรกับพเอ้าเนาะเอาแต่ว่าเถ่าแต่ว่าแข็งแห้งดิ <c oughs> นั่้กันกันขณะต้องได้พิจาหน้ามาอยูอ่เนาะพี่นอกเนาะก,ก,กับสิประมาณนี่เนาะฝากในเดอ้อฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนเนาะลองขบหาดูใจกันไปก็อน,นอกกับเบิร์เพื่อนเพื่อนกับเป็นคุ้นนีสใสดีเนาะ ะีิได้โคตูกับก่อนเดอ้อป้านำเดอ้อสบายดีนอกจขกคให้เจอเนื้อคู่ไ,ไว้ๆนี่เนาะขอให้เจอเนื้อคู่กดอ,ออกพรรษาเดอ้อสบายดียดประมาณนีนเนาะพ่อแม่พี่น้องนอกระทั่งป้าน้เพ่นกัอยากมีผู้พาเหตุพาสาังอยากมีผัวเนาะเป็นผู้นำพาเพราะว่าเพ่นกัอยู่กับแม่เถาสองคนแต่กะ เป็นโสดมากกะหาหกปีเนอก็ยังโมเคยมีคููคร้องจักเถื่อนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนก็อยากมีคนพาเหตุหางเหตุหนาพอพอลูกเพื่อนกะใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวกระต่างค้นต่างไปเนอกอนก็ป้าให้เมสเม่กับเม่เ่าอยู่เพื่อนสองข้นเนาะพี่น้องเพื่อนก็คือเปิดใจอยากเจอเนื้อคูอ่เน,นาะผัวผู้แพร่ผัวจะอายุสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเนาะที่ว่าสนใจเพื่อนนอก็สามารถติด่ตเขามาหาสาวหลายก็ได้นอก็กมา ทั้งสาลายกาซีมาบอกเพื่อนแลก็กกาซิเอาเพตให้สำหรับคลิปนี้กาซิประมาณนี้เนาะขอขอบุญขอบคุณเอฟีเบอร์สผูสุขคุนนะที่เขามาติดตามับชมคลิปสาลายเนาะถาว่วาพิษก็ต้องขอโทษขออาภายัยเบอร์สผูสุขคนสสำหรับคลิปนี้ขอกล่าข้าวมาสบายดี